ตอนนี้เราก็มาถึงบทที่ สิบแปด แล้ว ครั้งที่แล้วบทที่ สิบเจ็ด เรา Copy วัตถุด้วยโหมดนี้ M O V E W เนี่ยครับ ตัวหาวัตถุของผม แล้วก็ดึงมันออกมาใช่ไหมครับ ทำให้วัตถุเดิมปั้นไม่ได้ แต่วันนี้เราจะมาทำให้วัตถุเดิมไม่ Copy แต่สมมุติผมจะทำให้ฝั่งซ้ายมือ ซ้ายมือผมนะครับ ปั้นไม่ได้ สมมติปั้นซะสวยละ ไม่อยากให้มันโดน ก็มาที่วัตถุขวามือ กั้นมันไม่ให้เรามาโดนมัน โอเคครับ เดี๋ยวมาดูกัน กด Ctrl ไอ้กด ชิปค้างไว้นะครับ ชิปค้างไว้ กดชิปค้าง มาที่กดคลิกซ้ายมาที่บัตร ก็เลือกเครื่องมือ มีเครื่องมือให้เราครอบมากมาย คลิกเพื่อมาครอบ สมมติผมคลิกเป็นเหลี่ยมแล้วกัน ให้บัตรเป็นเหลี่ยม ครอบเป็นเหลี่ยมปุ๊บ ครอบเป็นเหลี่ยมแล้วก็กดปล่อย คราวนี้เราก็ปั้นได้ฝั่งเดียวแล้ว เห็นไหมครับ เราก็ปั้นได้ไป อ้าว ถ้าเราจะทับอีกข้างหนึ่งยังไงล่ะ กด Ctrl กด Ctrl นะครับ กด Ctrl แล้วก็กด Ctrl ค้าง แล้วก็กดคลิกซ้ายที่นอกวัตถุปุ๊บ มันก็กลายเป็นอีกด้านแล้ว แล้วก็กดปล่อย เราก็จะทำงานได้แล้ว โอเคครับ กด Ctrl ค้างทุกครั้ง แล้วกดคลิกซ้ายที่บัตร เลือกวัตถุครอบรูปทรงไหน แล้วก็กดปล่อย แล้วกดมากดครอบ กด Ctrl กด Ctrl ก่อนใช้ต้องกด Ctrl ทุกครั้ง แล้วก็ครอบ S ก็ไม่สามารถเขียนวัตถุนั้นได้แล้ว อยากกลับด้านกด Ctrl S ก็มาเขียนได้เหมือนเดิม เขียนฝั่งที่เขียนไม่ได้ ฝั่งที่เขียนได้ก็เขียนไม่ได้ โอเคครับ ขอจบการ การวาดอีกข้างไม่ได้ กั้นอีกข้าง งานที่เราทำเสร็จแล้วกั้นไม่ให้โดน ปั้นไม่ให้โดน จะกลับมาทำอีก ทำยังไง โอเค ใช้วิธีนี้ไปทำดูนะครับ เด็กๆ บัตรป้องกันวัตถุและกัน ผมเรียกบัตรป้องกันวัตถุ <laughs> โอเค ขอจบการสอนบทที่ สิบแปด ครับ ขอให้พ่อหลวงรักเก้าคุ้มครองทุกคนครับ